สวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ฟังธรรมะยามเย็นจากวัดสัมมาชัญญาวาส วันนี้ วันนี้หลวงพ่อได้ไป ไปงานหลายงาน อยู่ในวัดนี่แหละ ไม่ได้ออกนอกวัด <coughs> ส่วนมากก็ไปงานศพบ้าง ไปให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย <coughs> วันนี้มี มีเรื่องที่อยากจะคุยให้ท่านฟังว่า คนเราเนี่ย ถ้ามีความอดทน ไม่ว่าจะเป็นอดทนเรื่องใด ก็จะมีความสุขเกิดขึ้น อดทนแล้วมีความสุข ในทางพระศาสนานั้น มีหลักของความอดทนอยู่สาม สามสี่อย่าง ในที่นี้ก็ <coughs> ขออภัยนะ อากาศคอแห้ง <coughs> มีความอดทนอยู่ สี่อย่าง อย่างแรกก็คือความอด ความอดทนต่อความลำบาก เรามักจะมีความลำบากใน ในเรื่องต่างๆ เช่น ถ้าเราอดทนต่อความลำบากตรากตรำ อดทนต่อความเหนื่อยล้า อดทนต่อความหิวกระหาย อดทนต่อภาวะเศรษฐกิจ อดทนต่อการดำเนินชีวิต อดทนต่อการไปการมา อดทนต่อการหาเงิน อดทนต่อการดูแลลูกอะไรต่างๆ สารพัดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความลำบากนะ การไปการมาลำบาก การอยู่การกินลำบาก การหาเงินลำบาก ความทุกข์ยากมันลำบากไปสารพัดเนี่ย ถ้าเราอดทนได้ดีๆ ความลำบากกายเราก็อดทนได้ ความลำบากใจเราอดทนได้ คือความทุกข์อย่างหนึ่งก็เป็นความลำบาก อย่างเช่น อย่างวันเนี้ยหลวงพ่อไปงาน งานศพมา สองสามงาน หลายท่านก็รู้สึกเสียใจที่ได้สูญเสียบุคคลเป็นที่รัก ก็ได้ให้โอวาทว่า ถ้าเรามีมรณสติ เราก็จะเสียดาย เอ่อ เราก็จะมีความรู้สึกเสียใจ กับบุคคลที่เรารัก แต่เราไม่เสียดาย คือเราไม่เสียดายว่าเราไม่ได้ดูแลพ่อแม่ เพราะเราดูแลพ่อแม่ดีแล้ว เราไม่เสียดายว่าเราไม่ได้บอกรักพ่อแม่ เพราะเราได้บอกรักท่านทุกวัน เราไม่เสียดายว่าเราไม่ได้พาพ่อแม่ไปเที่ยว เพราะเรา พาท่านไปเที่ยวอยู่ตลอด เราไม่เสียดายว่า พ่อแม่จากเราไป เพราะพ่อแม่นั้นก็อยู่กับเราตลอดเวลา คือรูปร่างหน้าตาของเราเลือดเนื้อของท่านก็ยังอยู่ที่เรา บางครั้งเราก็อาจจะเหมือนแม่เหมือนพ่อรูปร่างหน้าตา เราไม่เสียดายว่า เราไม่ได้ให้ความรักกับท่านเลย เราแต่เราให้ความรักกับท่านอยู่ทุกวัน เราไม่เสียดายว่าเราไม่ได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน แต่เราก็ สร้างความกตัญญูต่อท่านทุกวัน เราก็ไม่เสียดายว่าเราไม่ได้ดูแลท่านเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย แต่เราได้ ดูแลท่านทุกเวลา เวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วย คือบางคนนี่จะเสียดายนะ เสียดาย พอพ่อแม่อยู่ ไม่ได้ทำความดีเพื่อท่านเลย ไม่ได้บอกรัก ไม่ได้ให้ความสุขกายสุขใจแก่ท่าน วันๆก็ชวนท่านทะเลาะทุกวันทุกวัน ไม่ได้ดูดำดูดีอะไรท่าน พอท่านจากไปก็ไปร้องห่มร้องไห้เคาะฝาโลง ร้องห่มร้องไห้สึกสะอื้นเศร้าโศกเสียใจอย่างนี้มัน มันใช้ไม่ได้ มันหาความสุขไม่ได้ ญาติโยมหลายท่านก็ ก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจคนเวลาจนเวลาเจ็บเวลาจากเวลาพลัดพรากนี่ดีนะ ท่านทั้งหลายก็ลอง ลองคิด มาที่ตัวเรา สมมุติว่าเรา จากพ่อแม่ตายจากเรา พี่ตายจากเรา น้องตายจากเรา คนรักตายจากเรา สามีตายจากภรรยาตายจากลูกตายจากนี่ เราจะมีความเสียใจขนาดไหน เราก็ต้องฝึกความอดทนต่อความลำบากตรากตรำต่อความหลายๆเรื่องอ่ะ มันก็จะทำให้เรามีชีวิตดีขึ้น ต่อมาประการที่สองให้รู้จักอดทนต่อ การดูหมิ่น ต่อการดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามจากบุคคลอื่น เราก็อย่าไปเสียใจ อย่าไปร้องไห้ว่าเขาดูหมิ่นเราดูถูกศักดิ์ศรีเรา เขาดูถูกว่าเรายากจน เขาดูถูกว่าเราโง่ เขาดูถูกว่าเรา ต่ำต้อย เขาดูถูกว่าเราไม่มีบุญไม่มีวาสนา เราก็ต้องอดทนต่อคำดูถูกดูหมิ่น ติฉินนินทาเหล่านั้น ก็จะทำให้เรามีความสุขสงบได้ ต่อมา ให้เรามีความอดทนต่อ เวทนา อดทนต่อเวทนานั้นน่ะ มัน มันดีนะฮะ อดทนต่อเวทนาไม่ว่าจะเป็นทุกขเวทนาสุขเวทนา เวทนาก็คือการเสวยอารมณ์ การเสวยอารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ เวลาเราประสบกับอารมณ์ทุกข์ ทุกขเวทนามันก็จะเข้ามาทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางใจ เราอดทนได้ต่ออารมณ์นั้นๆ เราก็มีความสุข อดทนต่อเวทนาอะไรต่างๆที่มันเกิดมาเนี่ย ทุกคนมีเวทนาเท่านั้นแหละ การปวดเมื่อยก็เป็นเวทนาอย่างหนึ่ง การหิวข้าว การปวดหนักปวดเบา ก็เป็นเวทนาอย่างหนึ่ง โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น ก็เป็นเวทนาอย่างหนึ่ง เป็นทั้งปัจจุบันนี้น่าสงสารนะ เวทนาเนี่ย มันเป็นคำที่โบราณมักจะพูด มักจะพูดเปรียบเปรยว่า โอ๊ย ฉันเวทนาเธอเหลือเกิน เห็นเธอทุกข์ยาก ฉันเวทนาเธอเหลือเกิน เห็นน้องหมา เอ่อ ตกทุกข์ได้ยากก็เวทนาเหลือเกิน เห็นคนยากจนก็เวทนาเหลือเกิน คือมันเหมือนคำพูดดูถูกดูหมิ่น ไม่ใช่นะ มัน มันเป็นคำที่แสดงความเห็นอกเห็นใจมากกว่า เป็นการ การแสดงความเห็นอกเห็นใจ ฉะนั้นเราก็ต้องอดทนต่อเวทนาทุกอย่าง ถ้าเราไม่อดทนต่อเวทนาโดยเฉพาะกายเนี่ย กายเวทนามันมี มันเกิดเวทนาทางกาย ความทุกข์ทางกาย การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย มันก็เป็นความ มันก็เป็นเวทนาอย่างหนึ่งอะ เราก็ต้องอดทน หลายท่านนี่ทนก็ไม่ค่อยได้หรอก เห็นตัวเองแก่ เห็นตัวเองตนเองแก่ ผมหงอกหัวล้าน ไม่หล่อไม่สวย มันทนไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันคือไม่ยอมรับสภาพไง มันก็เลยทุกข์ หลายเรื่อง เราทุกข์เพราะคนอื่น เราทุกข์เพราะคนอื่น เราไม่ได้ทุกข์เพราะตัวเอง เราเห็นคนเป็นแบบนั้น เราก็ทุกข์กับเขา ทั้งๆที่เขายิ้มหัวเราะได้ทั้งวัน แต่เราก็ทุกข์ นึกด่าสาปแช่งเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็ทุกข์ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทุกข์ ถ้าเรามีความอดทน เราจะไม่ทุกข์เลยนะ อดทนต่อมาก็คืออดทนต่ออารมณ์เนี่ยจะสำคัญ อารมณ์ อารมณ์อะไรอ่ะ ก็คืออารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะอารมณ์ตัวเองอ่ะ อารมณ์คนอื่นเนี่ยเราไปห้ามเขาไม่ได้หรอก ห้ามเขาให้โกรธเขาก็โกรธ ห้ามเขาไม่ให้ด่าเขาก็มีอารมณ์ด่า ห้ามเขาไม่ให้มีโทสะเขาก็มีโทสะ ห้ามเขาไม่ให้โลภเขาก็โลภ ห้ามเขาไม่ให้หลงเขาก็หลง คือเราไม่สามารถไปห้ามคนอื่นได้ แต่เราสามารถห้ามตนเองได้ ห้ามอารมณ์ตัวเองได้ ส่วนมากคนที่ห้ามอารมณ์ตัวเองไม่ได้นั้นจะทุกข์นะ จะทุกข์ ทุกข์มากเลยไม่เห็นความสุขหรอก ห้ามตัวเองไม่ให้อิจฉาอย่างเงี้ย ห้ามตนเองไม่ให้โกรธแบบเนี้ย ห้ามตนเองไม่ให้ขี้เกียจ ห้ามตนเองไม่ให้ ไม่ให้ปล่อยเวลาให้มันหมดหมดไป ถ้าเรามีขันติคืออดทนต่ออารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้จิตของเราสงบด้วย ส่วนมากเราก็มักจะรำคาญกับอารมณ์ต่างๆ ฝนตกก็อารมณ์เสีย อืม อารมณ์เสียจะไปตกไปทำไม เดี๋ยวน้ำก็ท่วมอะไรอย่างเงี้ย แดดออกก็อารมณ์เสีย แดดมากไปทำไมร้อน อืม ต้นไม้ตายหมด ไม่ได้รดน้ำหลายวันต้นไม้ตายหมดอะไรอย่างเงี้ย เปลืองแอร์อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เสีย อืม ลูกใช้เงินมากไปไม่จำเป็นก็อารมณ์เสีย สามีกลับบ้านดึกก็อารมณ์เสีย ลูกไม่ขยันเรียนหนังสือก็อารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนโทรมาขอยืมเงินก็อารมณ์เสีย เราไปยืมเขามาเขามาทวงเงินเรา เราก็อารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ย มันทุกทุกเรื่องเลยอะ แบบนี้แย่เลยนะ แบบนี้แย่เลย แต่ถ้าเรามีสติควบคุมบวกกับความอดทนนี่ดี หลายเรื่อง สมัยก่อนหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดใหม่ๆนี่โอ้สร้างอยากจะสร้างอย่างโน้นสร้างนี้ ก็เป็นหนี้เขาหลายล้านน่ะ พอคิดไปคิดมาแล้วเราก็สร้างทำไมเนาะ ถ้าไม่สร้างก็ไม่ได้ ลูกพระลูกเณรก็เยอะไม่มีกุฏิอยู่ก็ต้องสร้าง มีคนบอกว่าทำไมไม่สร้างให้มันเสร็จๆไปเลยให้มันสิบล้านยี่สิบล้านแล้วไหนไหนละเงินน่ะ เสนออย่างเดียวไม่เอาเงินมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็สร้างกุฏิเล็กๆให้เขาอยู่พอได้ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านว่าพอได้สุขหัวนอนน่ะ พระท่านก็อยู่เป็นห้องห้องห้องเล็ก สร้างห้องละหมื่นสองหมื่นให้ท่านอยู่กัน บางรูปอยู่จนได้ปริญญาเจ็ดปริญญาแปดก็มีนะ อยู่ห้องเล็กๆ พอกับแมวดิ้นได้อะไรอย่างเงี้ย ท่านก็อยู่ อยู่แบบ แบบสมถะ คือหลายเรื่องเราก็ต้องอดทนน่ะ ท่านทั้งหลายเป็นพ่อเป็นแม่คนยิ่งอดทนหนักกว่าลูกอีก สองสาม เท่า อดทนหิวอย่างเงี้ย ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดี ทุกท่านก็ต้องอดทนอยู่บ้านนานๆ ล็อกดาวน์นานๆเนี่ย บางคนก็จะเป็นโรคประสาท เป็นโรคประสาท ก็บอกว่าโยม ก็วิธีไม่ให้เราเป็นโรคประสาทนะ ไม่ให้เครียดก็สวดมนต์บ้าง ดูอะไรที่มันทำให้เราตลกบ้าง ดูหนังตลกบ้าง ฟังเพลงบ้าง ดูคลิปตลกตลกบ้าง ทำให้คลายเครียด มันก็มีเยอะแยะไปนะ มีเยอะแยะไปทางออกการกำจัดอารมณ์โกรธ อารมณ์บูด อารมณ์เน่า อารมณ์เหม็นเนี่ย อารมณ์ที่มันบ่จอยทั้งหลายเนี่ย อารมณ์มันบ่จอย คืออารมณ์มัน มันอารมณ์เสีย เราก็ต้องร่างกายเรา ร่างกายเรามัน มันดีอย่างหนึ่งนะ มันขับของเสียออกเป็นอุจจาระใช่ไหม แต่จิตใจเราส่วนมากมันไม่ค่อยขับของเสียออกจิตจากจิต มันมักจะเก็บหมักหมมสะสมไว้ในหัวสมองเราเนี่ย มันเราเราไม่ เรา เรา เราก็จะทุกข์อยู่ไป มีคนถามว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อมีความสุขไหมในแต่ละวัน โอ้โห มีความสุขมากเลยนะ ทุกข์ไม่ค่อยเป็นอ่ะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ตั้งแต่เป็นลูกชาวไร่ชาวนา หาเช้ากินค่ำเนี่ย ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็สุข นั่งบนหลังควายก็ร้องเพลง อืม ร้องเพลงของคุณดาวบ้านดอนน่ะ เราเป็นคนชาวนาอยู่กับควายอย่างเงี้ย ร้องเพลงดาวบ้านดอน ร้องเพลงศักดิ์สยามเพชรชมพู อะไรอย่างเงี้ย ก็ร้องเพลงร้องตะโกนก็ไม่ได้ทุกข์อะไร มีกินก็กินง่ายอยู่ง่ายไปง่ายมาง่ายอะไร กินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนบอกว่าหลวงพ่อพวกโยมกินง่ายๆ โอ้โห กินง่ายๆ ก็ วิ่งหาภัตตาคารหรูๆอันนี้ว่ากินง่ายๆ หลวงพ่อกินง่ายๆ ที่ไหนได้ก็จะกินได้แต่ละอย่างเนี่ย โอ้โห ต้องกินอย่างดีอ่ะ กินอย่างดีกินง่ายๆยังไง ก็งงเหมือนกันนะเนี่ย ฉะนั้นเราต้อง ต้องฝึกความอดทนแล้วแหละเรื่อง ถ้าเราอดทนได้ความสุขมันมีนะ ความสุขมันมีมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะในยุค ยุคโควิด ญาติโยมหลายท่านเอง ต้องโดนล็อกดาวน์อยู่กับบ้านอย่างเงี้ย เราโทษใครได้ไหม มัน มันโทษไม่ได้ โรคภัยไข้เจ็บ เราโทษได้ไหม มัน มันก็เหมือนเรามีกรรมมีเวรร่วมกันทั่วโลกอะ ถ้าไปพูดถึงผู้บริหารประเทศ เขาก็คงไม่อยากจะมีการทำแบบนี้ ถ้าสถ- สถานการณ์บ้านเมืองมันปกติ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เขาก็คงไม่อยากจะทำ คือไม่อยาก ไม่มีใครอยากจะทำหรอก แต่ทำก็เพื่อให้โรคมันไม่ระบาดมากไปกว่านี้อย่างเงี้ย หลายเรื่องอะท่านช่วยกัน อันไหนที่เราพอร่วมด้วยช่วยกันเราก็แบ่ง แบ่งเบาภาระคนอื่น ภาระคนอื่นเขาอาจจะมีมาก โดยเฉพาะภาระหน้าที่ของผู้นำทุกระดับ ก็มีภาระหน้าที่ แต่เราก็ต้อง เราก็เป็นผู้นำตัวเองดีกว่า อันไหนที่เราไม่เสี่ยง เราก็ต้องไม่ ก็ไม่เสี่ยง อันไหนที่เราเคยทำปกติ เราก็ต้องงด อย่างเช่นเราเคยไปกินข้าวรวมกัน เราก็ต้องงดในการกินข้าวรวมกัน อย่างวัดหลวงพ่อเนี่ย โยมนิมนต์ภายในวัดอย่างนี้ก็ไม่ฉันข้าวรวมกัน ก็แยกกันฉัน ไม่ฉันข้าวรวมกัน เพราะกลัวปัญหาโรคติด ในขณะที่เปิดแมสแล้วก็ฉันภัตตาหารอย่างเงี้ย ก็ต้องแยกกัน พระลูกวัดลูกลูก ลูกพระลูกเณรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นพระลูกวัดเณรลูกวัดก็ ก็ให้แยกกัน แยกกันจำวัด แยกกันนอน เวลาเรียนหนังสืออาจจะรวมกันบ้าง แต่ก็ใส่แมส ล้างมืออย่างเงี้ย ก็ต้องอดทนไปทุกด้านนะพร้อมๆกัน หลายๆเรื่อง เราแต่ก่อนเราอาจจะเคยสะดวกสบายในเรื่องการไปการมาการอยู่การฉัน หลายเรื่องเราสะดวกสบาย แต่ปัจจุบันเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ต้องอดทน อดทนกับโรคนี้ให้ได้ ต้องท่องว่าเราฉันจะไม่ตายเพราะโรคโควิด ตายโรคอย่างอื่น มันก็มีคนอ่านประวัติ แต่พอตายเพราะโรคโควิดไม่มีใครอ่านประวัติเลย ว่าใครเป็นอะไรบ้าง เป็นต้น สรุปก็คือว่าอดทนไว้นะท่าน อดทน เหนื่อยกายเหนื่อยใจก็ต้องอดทน เหนื่อยใจกับเรื่องอะไรก็ต้องอดทน เหนื่อยใจกับลูกก็ต้องอดทนต่อลูก เหนื่อยใจกับเพื่อนก็ต้องอดทนกับเพื่อน เหนื่อยใจกับภรรยาก็ต้องอดทนกับภรรยา เหนื่อยใจกับสามีก็ต้องอดทนกับสามี เหนื่อยใจกับภาระหนี้สินต่างๆ เราก็ต้องอดทนต่อภาระหนี้สินนั้นๆ และที่สำคัญนะ อย่าคิดฆ่าตัวตาย มีหลายท่านมาทำบุญแล้ว หลวงพ่อสมมุตินะ สมมุติ อ่า สมมุติทำไมอ่ะ สมมุติดีๆได้ไหม ไม่อยากจะ มันก็ได้หลวงพ่อ สมมุตินะ ถ้าพวก พวกผมตายหลวงพ่อจะไปงานเผาศพไหมไปสิถ้ารู้จัก แต่ถ้าไปตายอย่างอื่นเนี่ยไปนะแต่ถ้าแต่เพราะโรคโควิดไม่ไปนะฉันก็กลัวตายเหมือนกันก็พูดแซวนะก็นั่นแหละหลวงพ่อถ้าตายเพราะโควิดหลวงพ่อจะไปไหมถ้ารู้จักกันก็ไปหลวงพ่อไม่ได้กลัวตายเนี่ยถ้ากลัวตายหลวงพ่อจะมานั่งรับแขกทำไมหลวงพ่อผ่านญาติโยมมาตั้งวันหนึ่งญาติโยมผ่านหลวงพ่อตั้งสิบบางครั้งเป็นร้อยเลยอ่ะญาติโยมผ่านมาหลวงพ่อก็ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้ญาติโยมนะให้ญาติโยมทุกท่านมีความอดทนต่อความลำบากตรากตรำมีความอดทนต่อคำดูหมิ่นเหยียดหยามมีความอดทนต่อทุกขเวทนาทุกอย่างแล้วก็มีความอดทนต่ออารมณ์ได้เขียนเป็นบทเป็นบทเป็นบทกลอนกาบยานีเอาไว้ว่าอดทนความลำบากแม้ทุกข์ยากจะพ้นไปอดทนต่อโรคภัยสิ่งจังไรจะหายไปอดทนความเจ็บใจไม่เป็นไรจิตแจ่มใสอดทนคนใส่ไฟใจเย็นไว้เห็นหนทางอดทนต้องอยู่บ้านแม้อยู่นานสุดปล่อยวางอดทนทุกทิศทางจนอ้างว้างอยู่คนเดียวอดทนต่อบุคคลเราเป็นคนเลือกทางเองอดทนเกิดเบื่อเซ็งอดทนเก่งเป็นผลดีอดทนต่ออุปสรรคจะไปจากกุศลสีอดทนทุกนาทีทำชีวีมีสุขเถิดฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านจงอดทนทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันทุกวันจนกว่าสถานการณ์โควิดมันจะหายไปแล้วความสุขมันก็จะเกิดขึ้นต่อเราขอความสุขสวัสดีทั้งทางโลกและทางธรรมจงบังเกิดมีต่อท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายอยากจะช่วยหลวงพ่อเผยแผ่ธรรมะก็กดไลค์กดแชร์นะไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินบาทไม่เสียเงินสิบไม่เสียเงินร้อยเงินพันแค่กดแชร์ให้เพื่อนฟังแล้วก็เท่ากับเราได้พิมพ์หนังสือหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มไปแล้วนะขอเจริญพรอนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านจะสวัสดี